สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับพบกันเช่นเคยครับกับผมเฮียอาร์มคนรักรถนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กับเจ้า Chevrolet Aveo หนึ่งจุดสี่ เกียร์ออโต้ปี สองพันแปด นะฮะ คันนี้เป็นรถน้ำมันล้วนๆนะฮะ รถผมซ่อมก่อนขายไม่ได้ขายตามสภาพนะฮะ สีสันรอบคัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับสวยงามทั้งคันนะฮะ เดี๋ยวพาดูรอบๆคันชัดๆนะครับ จุดไหนที่เป็นสีซีดนะฮะสามชิ้นผมเก็บเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ริ้วรอยรอบคันผมเก็บงานเรียบร้อยนะฮะ ตัวถังได้เดิมบาร์นะครับคานหน้าคานหลังเดิมนะฮะ เม็ดอาร์คทุกจุดอยู่ครบนะครับกระจกแท้ทุกบานนะฮะ รถไม่มีชนมานะครับ ตอนนี้สีสัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะเก็บสีเรียบร้อยนะฮะ ช้าๆชัดๆนะครับ ยางเปลี่ยนใหม่สี่เส้นนะฮะเดี๋ยวให้ดูดอกยางครับ นี่ครับดอกล้นๆลึกๆนะฮะ ล้อเดิมขอบสิบสี่นะครับยางเปลี่ยนเรียบร้อยนะฮะ เครื่องผมโอเวอร์ฮอนใหม่หมดนะครับย้ำนะฮะว่าโอเวอร์ฮอนใหม่หมดนะครับ เอาไปใช้งานกันยาวๆได้เลยฮะ สารหล่อลื่นทุกชนิดเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับสายพานทุกเส้นนะฮะ ปั๊มน้ำซีลต่างๆทุกอย่างนะครับ แหวนลูกสูบเปลี่ยนใหม่ฮะวาล์วเปลี่ยนใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างในเครื่องยนต์โอเวอร์ฮอนใหม่หมดนะฮะทำใหม่หมดทุกส่วนนะฮะ เอาไปใช้กันยาวๆนะครับน้ำมันล้วนๆนะฮะ สวยงามครับ ราคา เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะ ต่อรองได้นะครับ มาดูรถให้ถูกใจราคามาคุยกันหน้ารถได้นะฮะ พร้อมขับส่งทุกจังหวัดทั่วไทยนะฮะ คันนี้ทะเบียนเต็มเต็มปีนะฮะภาษีเต็มปีนะฮะ มีประกันสองบวกนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านในกันฮะ ภายในสมบูรณ์นะครับ แผงประตูสวยทุกบานนะฮะ คอนโซลไม่มีรอยแตกหักไม่มีรอยงัดนะฮะ มีกล้องหน้าหลังนะครับคันนี้แล้วก็มีจอ แอล ซี ดี นะฮะ เบาะสวยทุกตัวนะครับ ซอกตะเข็บเดิมๆนะฮะ เสากลางเดิมครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะฮะ ช้าๆชัดๆนะครับ ฝ้าเพดานสะอาดนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูพรมนะฮะ นี่นะครับพรม พรมยังดีนะฮะ ด้านหลังอีกฝั่งนะครับ นี่ครับ เบาะสวยนะฮะ แผงประตูสวยทุกบานนะครับ มาดูฝั่งคนขับครับผม มองข้างไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะฮะ นี่นะครับ สภาพกิ๊บๆนะครับสภาพหายากนะฮะเลขไมล์สองแสนกว่านะครับ กุญแจรีโมทใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทเครื่องแล้วก็เดี๋ยวจะพาดูในฝากระโปรงนะฮะ สตาร์ทเครื่องครั้งเดียวติดนะฮะ เดี๋ยวเปิดแอร์นะครับ รอบเครื่องปกตินะไม่มีไฟโชว์นะครับเลขไมล์แท้ๆนะสองแสนสามพันสองร้อยห้าสิบสามนะฮะ นี่นะครับภายในก็สวยกริบแบบนี้นะฮะ รถผมเก็บงานซ่อมบำรุงก่อนขายนะครับไม่ได้ขายตามสภาพนะฮะ นะครับสภาพกริบๆนะสภาพเหมือนเหมือนขับรถใหม่นะฮะ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของใต้ฝากระโปรงห้องเครื่องกันครับ ห้องเครื่องประมาณนี้นะ ผมโอเวอร์ฮอนเครื่องใหม่หมดทุกส่วนนะครับ สายพานทุกเส้นนะฮะปั๊มน้ำนะฮะวาล์วน้ำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ พงคอยเปลี่ยนใหม่หมดนะฮะแล้วก็แหวนลูกสูบใหม่นะครับแล้วก็วาล์วใหม่หมดนะฮะ เอาเป็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างในห้องเครื่องผมทำใหม่หมดนะฮะโอเวอร์ฮอนใหม่หมดนะครับ เครื่องก็จะนิ่งๆแบบนี้นะฮะน้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนฮะ สนใจยังไงก็นัดดูรถกันได้ที่บ้านผมนะครับ มาดูรถทดลองขับสักหนึ่งร้อยโลฮะ จนกว่าท่านจะพอใจนะครับแล้วก็มาเอาไปใช้งานเนี่ยครับราคามาพูดคุยต่อรองกันหน้ารถนะฮะ ยังไงก็โทรมาได้ครับศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า แปด เฮียอาร์มคนรักรถสวัสดีครับ